อ้าว ทำไมเปิดไม่ได้ล่ะ
ครับ
เฮ้ย ครับพี่
รถเนี่ยมันต้องเปิดล็อกก่อนนะถึงจะเปิดได้
ครับ อ๋อ อ๋อ แค่นี้เหรอ แล้วจะชาร์จยังไงล่ะ
นั่นนะสิ
สงสัยต้องถามท่านผู้รู้
มาแล้วค่ะปุ้ยแค่ผู้รู้บ้างไม่รู้บ้าง อันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นตู้ชาร์จ วิธีใช้เนาะ ดึงออกมาเลยไม่ได้นะคะ มันจะมีแง่งตรงนี้อยู่ ให้กด ไม่งั้นจะดึงตรงนี้ไม่ออก นี่จะดังแก๊ก มันถึงจะเอาหัวชาร์จออกมาได้ แล้วก็เสียบหัวชาร์จไปได้เลย แต่เมื่อกี้ไฟอ่ะมันเป็นสีเขียว แต่มันก็จะเปลี่ยนเป็นไฟสีฟ้า ให้กดไปที่แท็บ Tap to start นะคะ อ่า อันเนี้ยก็ตอนเนี้ย status มันขึ้นว่า อี วี Connect อยู่ แล้วก็คลิกไปที่หัว ตรงนี้เนาะ ชุด อ่า แล้วเนี่ยค่ะ มันจะมีเป็น คิว อาร์ code กับ บัตร MG Supercharge ก็คือการ์ดใบนี้นี่เอง การ์ดใบนี้รวมแบตแล้วนะคะ ราคา หนึ่งร้อยสิบ บาทนะคะ ลูกค้าก็ สำหรับคนที่มี iSmart นะคะ ลูกค้าสามารถสแกน ที่ตัว คิว อาร์ code ได้เลย แต่ถ้าลูกค้าคนไหนที่ใช้ การ์ดนะคะ ลูกค้าก็กด tap แล้วที่สำคัญตัวนี้ ห้ามเลยนะคะ ห้ามกด กดเฉพาะฉุกเฉินเท่านั้น เพราะว่าตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่ตัดไฟ ในกรณีที่เกิดเหตุเพลิงไหม้หรืออะไรก็แล้ว แต่ตัวเนี้ยจะกดเวลาฉุกเฉินเท่านั้นราคาค่าบริการ ก็หนึ่งกิโลวัตต์นะคะ ค่าบริการจะอยู่ที่เจ็ดบาท อย่างตัว บี พี ตัวเนี้ย ห้าสิบจุดสาม กิโลวัตต์ ค่าศูนย์ถึงร้อยนะคะ ลูกค้าก็จะเสียค่าใช้จ่ายประมาณ สามร้อยห้าสิบสอง บาท ต่อการชาร์จหนึ่งครั้งค่ะ
ชาร์จง่ายๆ ชาร์จได้ที่ MG Best Auto Sales สาขาชลบุรีบายพาส พบกันเร็วๆนี้ค่ะ